สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านคะวันนี้ครูเนื่องจากว่าครูมีนักเรียนหลายท่านมากแล้วก็แต่ละท่านเนี่ย ก็ยังสงสัยมีคำถามมามากมายวันนี้ก่อนที่ครูจะนวดครูขออนุญาตลูกค้าประมาณ ห้าถึงหก นาทีดังนั้นตั้งใจฟังนะคะการใช้วามคิดเส้นเนี่ยมีประโยชน์มากๆค่ะเพราะว่าอะไรทราบไหมคะเราต้องดูด้วยว่าการใช้วามคิดเส้นเนี่ยแบบไหนชนิดไหนดังนั้นถ้าได้เรียนรู้จากคนที่เขาใช้ประจำเนี่ยจะเกิดผลดีและประสิทธิผลมากที่สุดแล้ววิธีการวางสวัสดีค่ะพี่ลุงนภาสวัสดีค่ะดังนั้นวิธีการวางลูกค้าเคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้ครูจะบอกว่าลูกค้าท่านนี้ท่านมีปัญหาปวดตรงบริเวณลัมบ้าตรงนี้นะคะปวดลัมบ้าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวางแบบรูปตัวรูปตัวทีนะคะ ดังนั้นวิธีการวางเนี่ยให้วางบริเวณที่ลูกค้าปวดเพราะปกติแล้วครูจะสอนนักเรียนว่าให้วางแบบนี้เป็นรูปตัวทีนะคะแต่วันนี้ครูจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องฟิกทุกอย่างไม่มีผิดและไม่มีถูกแต่เราสามารถดัดแปลงนะคะว่าตรงบริเวณไหนที่ลูกค้าเจ็บลูกค้าปวดเนี่ยเราใช้วามคิดซึ่นวางไว้แล้วเราก็ไปนวดที่อื่นนะคะตรงสะบักตรงบ่าตรงไหล่ก็ยังต้องวางอยู่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยค่ะครูวางอยู่ในรูปลักษณะอย่างนี้นะคะพี่น้อง และไม่จำเป็นต้องฟิกเวลาเรานวดเนี่ยถ้าอยากให้เกิดภาพลักษณ์แล้วก็ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดที่ลูกค้าจับต้องได้พี่น้องจะต้องวางตอนแรกอันดับแรกวางไว้แบบนี้เราก็ไปนวดที่ฝ่าเท้าก่อนไปนวดที่ฝ่าเท้าก่อนเสร็จแล้วพอเราขึ้นมาข้างบนนะคะเราก็วางวางคิดเส้นไว้เพราะเราต้องนวดหลังใช่ไหมคะเราก็ต้องวางไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะต้นแขนหัวไหล่นะคะแล้วเราก็ต้องวางไว้แบบนี้แต่เรานวดตรงไหนเราก็นวดบริเวณนี้นี่ค่ะคือข้อดีใครที่กำลังขายหมอนอุ่นครูจะบอกว่านี่คือข้อดีของหมอนอุ่นคือเรายังคงทำงานบริเวณที่เราจะต้องนวดต่อไปแต่หมอนอุ่นทำหน้าที่ช่วยให้กล้ามเนื้ออ่อนนุ่มและก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความทำให้ลูกค้าเนี่ยเวลาที่เรากดเนี่ยไม่เจ็บมากนี่คือเทคนิคค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องยกมือบ่อยๆและวิธีที่ชาญฉลาดครูจะบอกว่าให้ทำแบบนี้นะคะให้วางอยู่ข้างเดียวก่อนอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะวิธีที่ชาญฉลาดให้ทำแบบนี้นะให้อยู่ข้างเดียวกันก่อนเพราะว่าเราก็มานวดฝั่งนี้ค่ะ มานวดฝั่งนี้ค่ะ ใครที่สนใจผ้าปูอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นแบบ บี โอ เลยนะคะเป็นทำให้ไม่เป็นอะไรนะภาวะมลพิษก็คือของอ่าเดี๋ยวครูจะแปะไว้ค่ะอันนี้ใช้ดีมากค่ะเหมือนผ้าอ่อนนุ่มแล้วก็ทำให้ลูกค้าไม่ระคายเคืองอันนี้ใช้ดีแล้วเราก็นวดฝั่งนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปเอาผ้าหมอนอ่าหมอนอุ่นเปลี่ยนโยกมาทางฝั่งนี้ผลสุดท้ายลูกค้าก็จะรู้ถึงความแตกต่างว่าการมีหมอนอุ่นเนี่ยทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจลูกค้าจะได้แยกออกว่าโอ้ไม่ใช้หมอนอุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะใช้หมอนอุ่นแล้วจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นอันนี้เป็นคลิปเล็กๆที่ครูอยากฝากถึงพี่ๆน้องๆหมอนวดไทยทั่วโลกค่ะว่าการใช้หมอนอุ่นข้อควรระวังก็คือหนึ่งถ้าลูกค้ามีปัญหาอย่างเช่นถ้าลูกค้าตัวผอมๆกระดูกบางๆนะคะก็อย่าไปทำให้ร้อนมากหรือบางคนร้อนมากแล้วไม่ดูเอาไปวางกับผิวกับลูกค้าแบบนี้ไม่ดีค่ะเราต้องเอาวางไว้ข้างบนแบบนี้เป็นการ safe ป้องกันอันตรายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ so ดังนั้นวันนี้ครูโรสมาแบ่งปันความรู้ดีๆว่าวิธีการทำแบบนี้จะทำให้ลูกค้าเห็นถึงมูลค่าเพิ่มการทำงานที่ใส่ใจของหมอนวดไทยก็นวดไปทีละข้างเราก็นวดฝั่งนี้สิคะฝั่งที่เราไม่ใช่ใช้หมอนอุ่นแล้วก็เราก็กลับข้างมาฝั่งนี้อีกข้างหนึ่งแบบนี้ลูกค้าก็รักคุณจะมากอยู่แล้ว ดังนั้นครูอยากบอกว่าแชร์คลิปนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าอะไรทราบไหมตอนนี้ครูก็จะนวดแบบนี้ค่ะครูก็ใส่อย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะแบบนี้ถ้าเราทำแบบนี้นะ ยังไงคุณก็เพิ่มราคาได้ยังไงคุณก็เพิ่มราคาได้และก็จะทำให้ชีวิตการทำงานของคุณมีความสุขมากขึ้นได้ด้วยและที่สำคัญถ้ามี warm อินฟราเรดซาวน่าจะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าครูเนี่ยชอบร้านครูเพราะว่าเข้าอินฟราเรดซาวน่าได้ดังนั้นเคล็ดลับอย่างนี้ค่ะ ครูโรสมาแบ่งปันด้วยใจเพราะครูทราบว่าหลายท่านเนี่ยติดตามครูเพราะว่าอยากมีความรู้เพิ่ม ครูเองไม่ค่อยจะมีเวลาตลอดครูก็ต้องทำงานด้วยดังนั้นครูจะบอกว่าแชร์คลิปนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆเราด้วยนะทำบุญร่วมกันนะคะครูจะบอกเป็นคือนี่คือสิ่งที่ครูโรสอยากแบ่งปันเพราะว่าการที่เราอย่างครูมีความรู้ตรงไหนครูก็มาแบ่งปันพี่น้องอันไหนแบ่งปันได้ก็แบ่งปันแต่อันไหนแบ่งปันไม่ได้ก็ต้องลบเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าใครที่ปักหมุดไว้เนี่ยเป็นคนที่โชคดีดังนั้นวันนี้ครูต้องนวดเพิ่มให้ลูกค้าสิบนาทีกับการที่ครูขออนุญาตเขาไลฟ์บนหลังสีหลังของเขาแล้วก็ที่ครูขออนุญาตเขาให้ครูให้โชว์ร่างของเขาได้แต่ครูจะบอกว่าวิธีการที่ทำแล้ว professional ก็คือ ล้างมือทุกครั้งทำความสะอาดทุกครั้งทิ้งของลงขยะให้เรียบร้อยนะคะแล้วทุกคนดูนะคะว่าเนี่ยค่ะผ้าที่ครูคลุมลูกค้าตอนนี้เป็นหน้าร้อนครูขี้เกียจซักค่ะครูใช้แล้วครูทิ้งได้เลยค่ะครูใช้แล้วครูทิ้งได้เลยสวัสดีจ้าปริยาครูฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะอันเนี้ยครูใช้ของสกัมมี่ค่ะดีมาก protect สิ่งแวดล้อม bio นะคะแล้วสกัมมี่เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ดีแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วก็ได้รางวัล Innovation Award ด้วย Ich hat gesagt, this is <laughs> this is sehr gut <laughs> von Deutschland, ne? Von Innovation Award, das ist richtig angenehm, oder? Ne? Mm, ja, richtig. ลูกค้าครูก็บอกว่าใช่นะดังนั้นต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะมาสาธิตอีกครูใช้อันนี้ช่วยลูกค้ามีปัญหาตรงนี้ตรงนี้คือด้านหลังและสะบักดังนั้นพี่น้องคะการนวดแก้อาการเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าดีขึ้นแล้วกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดัดไปยืดไปเหยียด เราต้องให้ทรีทเมนต์เรื่องของการใช้ warm therapy ก่อนเป็นสิ่งสำคัญมากๆ อย่าให้ลูกค้าไปถึงเลยไปจับบิดจัดดัดอันตรายค่ะ แล้วเป็นอะไรมาเนี่ยเขาฟ้องเราได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักคะ อย่าลืมนะคะ แมสครูมันหลวมอะค่ะ หน้าหน้าเล็กแล้วก็จริงๆก็หน้าใหญ่อยู่นะ แล้วก็เขาเรียกว่าจมูกมีน้อยอะค่ะ มันก็เลยหลุด โอเค ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆมากค่ะ สวัสดีค่ะแม่เมียนนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ